ไปต่อกันที่งานเสวนาดีๆห้ามพลาดกันค่ะ กับทางการเงินธนาคารนะคะ ในการจัดงานสัมมนา Thailand Next Move 2025 Resiliency for an Uncertain World รับมือบริบทโลกใหม่ที่ไม่นิ่งค่ะ โอกาสที่วารสารการเงินธนาคารนะคะก้าวสู่ปีที่ 44 ค่ะ เตรียมจัดงานสัมมนาครั้งใหญ่แห่งปี Thailand Next Move 2025 Resiliency for an Uncertain World รับมือบริบทโลกใหม่ที่ไม่นิ่ง ร่วมกำหนดจุดยืนของไทยในเวทีโลกท่ามกลางความขัดแย้งในสมรภูมิสงครามการค้า ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ของชาติมหาอำนาจที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น ยังผลต่อความผันผวนของเศรษฐกิจทั่วโลกค่ะ พบกับปาฐกถาพิเศษนะคะจากทางดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติค่ะ รวมไปถึงคุณอัศเดชคงศิริ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และยังมีเสวนาบทบาทใหม่ธนาคารไทยปี 2025 สร้างการเงินยั่งยืนกับคุณวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน และประธานกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ และคุณกฤษจันทโนทก ประธานเจ้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ พร้อมเปิดเส้นทางใหม่นำเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ โดยดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัย กรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร และคุณณภัทรจาตุศรีพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการ Thailand Future วางแนวทางในการรับมือความท้าทายไปพร้อมกับการวางแผนการสร้างศักยภาพด้านตลาดเงินตลาดทุนไทย ยกระดับเศรษฐกิจไทยนะคะ ด้วยแนวทางการปรับโครงสร้างครั้งใหม่ที่แตกต่างจากเดิม ในวันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ รวมถึงรับชมไลฟ์ผ่านทาง Facebook Page การเงินธนาคาร Money and Banking Channel แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ Money and Banking Channel ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งงานสัมมนาละค่ะที่ไม่ควรพลาดนะคะ รอติดตามกันค่ะ